พระบูรพมหากษัตริยาธิราช ณ วัดสระเกศราชวรมหาวิหาร เนื่องในโอกาสที่กระทรวงวัฒนธรรมจัดงานใต้ร่มพระบารมี 240 ปีกรุงรัตนโกสินทร์ เพื่อเฉลิมพระเกียรติและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ไทย แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ที่ทรงทำนุบำรุงชาติบ้านเมืองให้มีความมั่นคงเป็นปึกแผ่นสืบมาจนถึงปัจจุบัน ทั้งยังเป็นการส่งเสริมความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม ก่อเกิดความรักความสามัคคี และความภาคภูมิใจในความเป็นไทยร่วมกัน โดยจัดกิจกรรมทางศาสนา ศิลปะและวัฒนธรรม บริเวณสถานที่สำคัญต่างๆ รอบเกาะรัตนโกสินทร์ ต่อมาเวลา 19:02 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระดำเนินขึ้นพระบรมบรรพตหรือภูเขาทองทางบันไดจำนวน 344 ขั้น เพื่อทรงห่มผ้าองค์พระเจดีย์บรมบรรพตและทรงสักการะพระบรมสารีริกธาตุ วัดสระเกศราชวรมหาวิหารเป็นวัดโบราณ สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยา เดิมชื่อวัดสะแก พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บูรณปฏิสังขรณ์และสถาปนาเป็นพระอารามหลวง และให้ขุดคลองรอบเมืองพระราชทานชื่อว่าคลองมหานาค เมื่อขุดคลองแล้วเสร็จพระราชทานชื่อวัดใหม่ว่าวัดสระเกศแปลว่าชำระ หรือทำความสะอาดพระเกศา เนื่องจากวัดแห่งนี้เคยเป็นที่ประทับและประกอบพิธีสงฆ์มุรธาภิเษกเมื่อครั้งเสด็จกรีธาทัพกลับจากกัมพูชา และเสด็จขึ้นเถลิงถวัลยราชสมบัติเมื่อปี 2325 ต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้า ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บูรณปฏิสังขรณ์และสร้างพระบรมบรรพตหรือภูเขาทอง โดยทรงกำหนดให้เป็นแบบพระปรางมีฐานย่อมุมไม้ 12 แต่สร้างไม่แล้วเสร็จ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราช จึงทรงให้เปลี่ยนแบบเป็นภูเขา ก่อพระเจดีย์ทรงลังกาไว้บนยอด เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ มีบันไดเวียนเป็นทางขึ้นลงสองทาง โดยก่อสร้างแล้วเสร็จในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีความสูงจากฐานถึงยอด 63 เมตร 60 เซนติเมตร